สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวจอยกะมีตัวเลขมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ ให้พิไปนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะว่าชอบบ่ ตัวเลขงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนหกเจ็ดเนาะค่ะ หวยจาก ปู่วัดป่าเนาะค่ะ ปู่วัดป่าอาจใส่ชื่อพร้อมอาหนองคายเนาะค่ะ งวดบางยา ไทบ้านถึงเมิดบ้านค่ะ แต่บางวันนี้สาวจ่อยเพิ่งได้มาเนาะ มันเป็น ตัวเลข ความฝันนะคะ อ่า เป็นความฝันนะ เป็นตัวเลขความฝันของ ปู่วัดป่าเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้ให้มาก็ลองเอาไป เสี่ยงโชคกันเบิ่งเนาะค่ะ ลองนำไปเสี่ยงโชคกันดูว่ามันจะเข้าไหมเนาะรอบนี้ ว่ามันจะเข้าไหมเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดชอบก็จัด ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเอามาเป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดนะ ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง อันนี้เป็น หวย ตัวเลขความฝันเนาะค่ะ เป็นแค่ความฝันเนาะ เป็นแค่ความฝัน ลองเอาไป พิจารณากันดูค่ะ เผื่อมันเข้าเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เอามาเป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้มีโชคไปนำกันกับทางช่องนะคะ ถ้าผู้ใดมักก็จัด ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นตัวเลข บนล่างเลยเนาะค่ะ ใส่บนล่างไปเลย บนล่างนะ ตัวเลขนี่ก็ บ่หลายโตดอกค่ะ อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ไปพิจารณากันเบิ่งเพื่อว่ามักเนาะค่ะ เป็นแนวทาง เป็นตัวเลขความฝัน เป็นตัวเลขความฝันนะคะ ของปู่วัดป่าของหนองคายเฮาเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้เก้าศูนย์ว่าซั่นค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เลยบอกมาสาวจอยก็เลยลองเอามาลงให้ทางช่องเบิ่ง ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดบ่ทันได้มั่นใจก็ให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าของปู่วัดป่าหนองคายเนี่ย สาวจอยก็เอามาลงให้เทื่อแรกค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะว่ามันจะเข้าบ่ค่ะ ก็ลองเบิ่งลองลองเบิ่งไปพร้อมๆกันนี่ล่ะค่ะ กับทางช่องเนาะว่ามันจะเข้าบ่ตัวเลขจากปู่วัดป่าหนองคายเนาะค่ะ เป็นตัวเลขความฝันของหลวงปู่เนาะค่ะ ความฝันนะ เป็นแค่ความฝันนะคะ เป็นแค่เลขความฝันเนาะ เป็นแค่ตัวเลขความฝัน ถ้าผู้ใดมักก็จัด ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นแค่ความฝัน ตัวเลขก็จะมีสามตัว สามตัวก็จะมีเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็จะมาตัดตัดให้สองตัวเก้าหนึ่ง เก้ากับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะค่ะ กลับหัว แล้วก็เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเนาะค่ะหลวงปู่เพิ่นบอก ปู่เพิ่นบอกว่ากลับด้วยนะ <coughs> นี่แหละค่ะ ตัวเลขของปู่วัดป่าเป็นเลขความฝันเนาะค่ะ ปู่เพิ่นมักเพิ่นก็เน้นตัวนี้ละค่ะ อันนี้สาวจอยตัดให้ค่ะ ตัดให้เห็นว่ามันต้องซื้อประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะเป็นตัวเลขของวันที่หนึ่งมิอ่าของวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดหวยจากปู่วัดป่าหนองคาย อันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะนี่เป็นตัวเลขความฝันนะคะ ความฝันนะ บ่แม่นเลขคำนวณนะคะอันนี้ฝันเนาะ ปู่เพิ่นฝันเนาะค่ะก็ลองเบิ่งว่ามันจะเข้าอีกบ่ เป็นตัวเลขปู่วัดป่าหนองคาย เป็นตัวเลขบนล่างด้วยนะคะสามตัวก็จะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่ง สองตัวตัดออกมาแล้วก็จะ เป็นเลขเก้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดเก้า แล้วก็เก้าเจ็ด และอีกตัวเจ็ดหนึ่งถ้าใครชอบก็ ตัดใส่ก็ได้ค่ะเราจะตัดใส่ให้อีก เป็นเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดก็ได้ค่ะเนาะมันมีแค่นี้ค่ะ ทีนี้ถ้าใครชอบเนาะก็จะมีแค่นี้ ค่ะถ้า ผู้ใดชอบกระจัดถ้าผู้ใดขัดกระพานเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องเอามาลงให้เพียงเป็นแค่แนวทางไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันไว้ค่ะเพื่อมันเข่าค่ะเพื่อไปเพื่อมีโชคมีลาภไปกับทางช่องเนาะค่ะ ค่ะทางช่องก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมีโชคมีลาภไปกับทางช่องบ่าวทูลสาวจอยเนาะค่ะทางช่องเอามาเป็นเพียงแนวทางเด้อ ค่ะคลิปนี้สาวจอยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้นำในเด้อค่ะถ้าชอบคลิปนี้เนาะ